เริ่มกันที่พลตรีสุริยะเอี่ยมสุโรรองแม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 และคณะ เดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 กองกำลังนเรศวร เพื่อติดตามการเพิ่มเติมจัดกำลังพลกองร้อยสกัดกั้นผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวน 2 กองร้อย และชุดปฏิบัติการพิเศษอีกจำนวน 14 ชุดปฏิบัติการ โดยได้เน้นย้ำให้สกัดกั้นการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ทั้งบนเส้นทางหลักและเส้นทางรอง ในพื้นที่ชุมชน หมู่บ้าน รอยต่อระหว่างอำเภอ รอยต่อระหว่างจังหวัด และแนวตะเข็บชายแดน ตลอดจนพื้นที่ป่า ภูเขา และต้องสอดรับกับการประสานงานร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานความมั่นคง ตำรวจ ฝ่ายปกครอง อาสาสมัครสาธารณสุข และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพ ในการนี้รองแม่ทัพภาคที่ 3 เดินทางไปตรวจเยี่ยมด่านคัดกรองโรคบ้านห้วยหินฝน ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ในการดำเนินงานด่านตรวจคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข และจิตอาสาภัยพิบัติด้วย จากนั้นรองแม่ทัพภาคที่ 3 เดินทางไปตรวจเยี่ยม วางแผนการปฏิบัติภารกิจการสกัดกั้นผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เข้ามาในราชอาณาจักรไทย ตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่บริเวณท่าข้ามที่ 36 บ้านท่าอาจ ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และสะพานมิตรภาพแห่งที่ 2 ไทยเมียนมา ข้ามแม่น้ำเมยตองยิน บ้านวังตะเคียนใต้ หมู่ 7 ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน โดยได้ขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อส่วนรวม ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19